สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับ เมื่อนี้ก็มาพบมาพอกับน้องเพลงฟาร์มปันน้ำใจคือเก่านะครับ เสียงอาจจะดังแน่นิดนึงนะครับ แม่พี่น้อง หันพอมันนะครับ นี่แม่มัน นะครับ ผมจับออกมาซื้อดอกบ้านเนี่ยให้มัน แล้วก็มาเฮ็ด คอกอนุบาลไว้เขานํนะครับ นี่ละให้มันอยู่นี่ละอยู่ ในช่องนี่ละ นะครับช่วงที่อนุบาลอยู่ แต่ว่าการบ้านในอนุบาลนะครับที่พามาเบิ่งว่า อัปเดต ห่านของเฮานะครับที่ เฮาส่องเสื้อ ไปรอบที่แล้วนะครับก็ นี่ครับ ก็คือประสบผลสำเร็จทั้งเบิดนะครับ ทุก ที่เฮาพาเบิ่งไปรอบก่อนนะครับ นี่ครับแม่เขาอาจจะอันนั้นแน่น้อยนะครับ อัปเดตให้เบิ่งนะครับตัวนี้เพิ่งฟักออกไปนะครับ ตัวนี้ก็กำลังดันออกนะครับ เห็นไหม ดันออกซอยเขาครับ เอาดันออกซอยเขา ดันออกซอยเขาครับ นะครับ น้อยนี่ก็กำลังแตกนะครับนี่ เห็นไหมครับ กำลังบอก นี่ครับ เป็นห้อยอันนั้นขึ้นมาแล้วนะครับที่เขาส่องเสื้อไปทั้งเบิด7หน่วยก็ มีเสื้อทั้ง7หน่วยนะครับ นี่ครับ พอเขาก็หวงครับขนาด แม่เขาก็หวงขนาดครับคุณ นะครับ <laughs> ทั้งเบิด2 4 5 6นะครับ6กำลังออก กำลังออกพี่น้อง เบิ่ง ชัดๆออกจากไข่เลยนะครับนี่ ผมเดินดึงออกซอยเพราะว่าไข่มัน แม่มันเหยียบนะครับ ค่อยๆดึงออก ค่อยๆขยับ ค่อยๆขยับออกนะครับ อันนี้เรียบร้อยนะครับ เขา เรียบร้อยออกแล้วครับ หาตัวแล้วครับพี่น้อง โอ้6ตัวแล้วครับ ออกเรียบร้อย6นะครับ ตัวนี้ นะครับย่านแม่เขาทับ แล้วอีกหน่วยหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะให้แม่เขามา กกไว้ให้เก่านะครับอัปเดตให้เบิ้ง ยาม แรงนะครับเพิ่ง มีเวลาบ้างนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นนะก็น่าจะแตกเบิดนะครับมื้ออื่น เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยมาเบิ่งใหม่ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยมาอัปเดตว่าหน่วยนี้จะแตกบ่ นะครับเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงครับเดี๋ยวไปพ้อกันมื้ออื่นครับ ครับพี่น้อง หลังจากที่เขาไทยเบิ่งว่านะครับกลับมาเบิ่งมือนี้นะครับก เรียบร้อยเบิดแล้วครับฟักเบิดทุกตัวนะครับ ทั้งเบิด2 4 6 7นะครับ7ตัวครับพี่น้อง นี่ครับ อาจจะเสียงดังแน่นิดนึงนะครับเพราะว่า แม่เขานะครับ แม่เขาเนี่ยมันออกเลยเองแล้วนะครับ มันห่องผ้าลูกออกไปแต่ว่าลูกมันไปบ่ได้ไปบ่เป็นนะครับคุณ ผมก็เลยจับ ไปไว้ขังพุ่น ขังไว้ในคอกครับ จับขังไว้ในคอกก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะ เอาออกนะครับปงไป ให้แม่เขานะครับ <coughs> ปงให้ดิน มันได้แข็งแห้งบันได แม่เขา อยากนั่นแล้วอยากไปแล้ว นะครับ <laughs> แม่มันห่วงแน่นิดนึงครับ แม่มันก็ห่วงแน่นิดนึง เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ของห่านนะครับ จะ <coughs> ทั้งเบิด7ตัวนะครับ นี่ครับ แม่มัน ห่วงนิดนึงนะครับ ปล่อยลงไปเลย ปล่อยลงไปเลยนะครับ เขาอยู่นี่ละ นี่แหละพี่น้อง เขาอยู่ในนี่ละเดี๋ยวผมจะ เอาอาหารมาให้นะครับ เอาอาหารให้กินแล้วก็ เอาน้ำใส่ไว้นะครับ นั่นละไป เขาอยู่นี่อยู่ในนี่ จนกว่าเขาจะ ใหญ่พุ่นละนะครับ เราจะเอาอาหารให้เอายาให้แน่เอาให้แน่นะครับ เพราะว่าห่านเขาจะกินหญ้าเป็นหลักนะครับ เขากินหญ้าเป็นหลักแต่ว่าบ่รู้ จักสิอยู่ได้ส่ำใดเพราะว่าไก่ นะครับ ไก่ไม่เคลียร์เบิดล่ะ เป็นหลุมเป็นบ่อเบิดไก่เคลียร์ ก็ให้เขาอยู่นี่ล่ะ <coughs> เพราะว่าลูกเขานั่นเบิดแล้วนะครับ ห้างเขาต้องให้มันใหญ่นะครับยีนที่ผมห้างเนี่ยล่อมันเป็นล่อ อย่างไงนะครับก็ต้องให้เขา เป็นอันใหญ่นะครับ ให้เขาอยู่นี่ ตัวสุดท้าย น่าจะเป็นสี <coughs> น่าจะเป็นตัวนี้ครับตัว ยังบ่ได้ไข่แข็งมันได้ นะครับน่าจะเป็นตัวนั้น นะครับ คุณอันนั้นก็อย่าเข้ามา ห่วงลูกนะครับ เอาก็ตัวใหญ่อยู่ครับ ห่านก็เป็นห่านจีนห่านนี่แหละ ห่านจีน เอา สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับอัปเดต ลูกห่าน นะครับฟักออกจากไข่เรียบร้อย นะครับออกจากไข่เรียบร้อย <coughs> ให้เขาอยู่ ลงดินเลยนะครับบ่มีอนุบาลไว้ในดินนี่แหละ เขาอยู่นี่เลยนะครับ ไว้พบพ้อกันกับช่องน้องเพลงอีก คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ